วันนี้เป็นวันที่ นายพิชัยบุญทิกุลแล้วก็คณะได้มาบำเพ็ญการกุศล ในงานที่เราพากัน มีชีวิตอยู่เนี่ยส่วนใดที่ มันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นกุศลต่อตัวเราเนี่ย เราก็ต้องรีบทำเอาไว้ เพราะว่าการทำความดี หรือเรียกว่าบุญเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ถูกต้อง ถูกต้องที่ว่า เขาถามว่าเราเกิดมาทำไม ก็ มีคำเดียวได้ว่าเกิดมาเพื่อทำความดี แต่ทำไมคนถึงไม่ทำความดี เพราะว่ากิเลสครอบงำ ในเมื่อตอนเล็กๆน่ะกิเลสยังไม่ครอบงำเท่าไหร่ ก็ ถ้าฉันออกจากท้อง แม่ไปนี่เมื่อไร ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติ ให้พ้นทุกข์ไม่ต้องการอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในที่นี้อีกต่อไป แล้วก็ลองคิดดูว่า คนเราไปอยู่ในที่คับแคบ ในเวลาตั้งห้าเดือนสิบเดือนอย่างนี้ ไม่ต้องมากหรอกวันสองวันก็เกือบตายแล้ว แต่ว่าต้องไปทุกข์ทรมานเช่นนั้น ก็เพราะว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันจะต้อง มีกรรมเก่า ที่เราเคยทำมา เมื่อมีกรรมเก่า ที่เราเคยทำมานั้น มันแสดงให้เห็นว่าเราจะต้องไปเช่นนั้น เพราะฉะนั้น ในการไปอบายภูมิ ไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่เป็นเกิดเป็นช้างม้างัวควาย ไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็น สัตว์นรก มันนั้นเขาเรียกว่าอบายภูมิ เราต้องการจะไปไหม ก็หมายความว่าเราไม่ต้องการจะไป ก็เมื่อไม่ต้องการจะไปแล้วทำไมกินเหล้าอยู่แล้ว ทำไมจึง ค้ายาเสพติดสารพัดทำ อย่างนี้เขาเรียกว่า อดีตพูด แต่ว่าตัวเองไม่สามารถที่จะทำให้มันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่คนเราเกิดมาเนี่ย มันลืมลืมคำสาบาน เพราะว่าคำสาบานตัวเราเองเนี่ย สาบานไว้ว่าถ้าออกจากที่นี้ไปเมื่อไร ข้าพเจ้าจะไม่ขอกลับมาที่นี้อีก ข้าพเจ้าขอทำความดีให้พ้นทุกข์ไป นี่เป็นความคิด แต่เวลาที่คนเรา พอเวลามาเกิดเนี่ยมันเป็นมันมา เอ่อ เอ่อคนเรามันมาเกิดเนี่ยมันต้องเข้าภวังค์ พอเวลา เด็กมันเกิดขึ้นมาที่แรกมันร้องแว่อย่างเงี้ย มันเข้าภวังค์ไป มันไม่รู้เรื่องอะไรมันเข้าภวังค์ไป มันก็เลยลืมของเก่า เมื่อลืมของเก่าแล้วก็เลยไม่คิดว่า ไอ้ที่เราทุกข์ยากอยู่นั่นน่ะ มัน จะแก้ไขยังไง เราก็ไม่ต้องแก้ไข ปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงแนะนำว่า พวกเรา อย่าประมาทเลย อย่าประมาทเลย มาเดนะสัมปเดสะ อย่างความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เราก็มาวัดเราก็สร้างความดีกัน อย่างน้อยที่สุดเก็บใบไม้ไปใบหนึ่งสองใบ ให้วัดมันเตียนเท่านี้มันก็ยังได้กุศลแล้ว อีเหยี่ยวที่มันมาเฉียวลูกไก่อะ แต่ก่อนในวัดก็ที่มักจะมีไก่ อีเหยี่ยวมันจะมาเฉียวแต่มันเฉียวผิด มันไปเฉียวเอาเส้นหญ้าไปสี่ห้าเส้น ติดมือมันไป ออกไปข้างนอกวัดถือว่ามัน ทำเท่านั้นก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว อีเหยี่ยวมันก็ต้องได้ไปเกิดเป็นเทวบุตร ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ไปเกิดเป็นเทวบุตรแล้วอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ให้ก็คงพากัน ควรจะพากันคิดว่า เราเนี่ยโชคดีมาก มีครูบาอาจารย์ มีผู้แนะนำสั่งสอน มีผู้รับผิดชอบในตัวเรา คอยแนะนำอยู่ อย่างนี้ หลวงพ่อว่ามันเป็นโชคที่สุดแล้ว หลวงพ่อเคยอยู่กับพระอาจารย์มา พระอาจารย์กงมาก็ปฏิบัติท่าน หลวงปู่ฟั่นก็ปฏิบัติท่าน แต่ไปสุดท้ายก็ ไปปฏิบัติหลวงปู่ มั่นองค์สุดท้าย ทุกองค์ท่านก็เอ็นดูเอ็นดูเพราะว่า เมื่อ หลวงพ่อจะปฏิบัติหรือทำอะไรต่างๆเนี่ย มันเกิดความบริสุทธิ์ใจ จะปฏิบัติท่านก็ปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ อย่างนี้เป็นต้น ท่านก็เอ็นดูเมื่อท่านเอ็นดูแล้ว ธรรมะทั้งหลายที่ท่านรู้อยู่ ท่านก็แนะให้เราทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อย อย่างนี้หาได้ยากหาได้ยากมาก บางทีคนที่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์นานๆจะได้เจอ วันหนึ่งบางทีเดือนหนึ่งก็ไม่ค่อยจะเจอกัน หรือ เจอกันก็ไม่รู้จะพูดอะไร อย่างนี้ ก็หมายความว่า ไม่ ไม่ชื่นชอบหรือว่าที่อยู่ด้วยกันไม่ใช่เป็นกันเอง อย่างนี้ ทีนี้พออยู่เป็นกันเองแล้วมันจะมีอะไรธรรมะต่างๆเนี่ย ค่อยๆโผล่ออกมาเราก็จับเอาจับเอา เพราะฉะนั้นหลวงพ่อแม้ว่า ทางโลกจะไม่ได้การศึกษาสูง แต่ว่าทางธรรมมันสนับสนุน ให้การศึกษาที่มีอยู่นั่นน่ะมันแตกกระจายออกไป เป็น มันทำให้เกิด ความรู้ความเข้าใจขึ้นมา สามารถเป็นครูบาอาจารย์ได้จนกระทั่งถึงบัดนี้ เพราะฉะนั้นทุกท่านทั้งหลายประมาทเอนะสมเดชะติ จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด รับพรกันแล้วทีนี้